สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะนะคะ นิดจะแบ่งเป็น2ช่วงให้กับคนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ มาดูให้กับชาวราศีธนูเลยดีกว่านะ จากไพ่นะคะ The Sun ค่ะ แล้วก็มีไพ่แบบว่า King ถือถ้วยแปดดาบ ด้วยความที่ความรักความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เนาะ มันรู้สึกอึดอัดใจมากในการที่ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่คลุมเครือ ซึ่งณตอนนี้มันเหมือนเป็นการที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ถ้าจากไพ่คือมันมีเกณฑ์ที่ มีอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรนะคะไพ่ Judgment ค่ะ คนที่คุณคบอยู่ ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ดูจากไพ่ก็ด้วยความที่คุณอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง เงียบกันบ้าง อึดอัดใส่กันบ้าง คือเหมือนอยากจะเคลียร์นะ ดูจากไพ่ แต่ไพ่ Judgment ค่ะ มันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ไพ่ The Fool ค่ะ มีก็เหมือนไม่มีนะคะ เหมือนแบบ มีก็เหมือนไม่ใช่คนรักอะ่ะ เหมือนคนต่างคนต่างอยู่อะ่ะ ตอนนี้มันเหมือนประมาณที่คุณก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน คุณเริ่มตีกับตัวเองละว่าเอ้ยมันจะเป็นในรูปแบบนี้หรอ ไพ่6เหรียญค่ะนะ คุณก็พยายามที่จะแบบเหมือนจะ take action หาเขาแหละ แต่ด้วยความที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรืออาจจะ เป็นเรื่องระยะทาง หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ แต่ก็มีความที่ใครสักคนหนึ่งที่นิสัยเด็กเอาแต่ใจอ่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นการที่จะต้องทะเลาะกัน คุณก็แบบบางทีคุณก็พยายามใจเย็นกับเขา คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่ดุนิดนึงเนาะ ถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่าคุณพยายาม ที่จะนิ่ง พยายามที่จะเงียบ แต่ด้วยความที่สองดาบคุณก็ไม่รู้เหมือนกันความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปกันได้ต่อไหม หรือควรหยุดแค่นี้ ไพ่ Judgment ค่ะ ยังไปกันได้ต่อนะ ถ้าจากไพ่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ คนคนนี้หรือเป็นราศีกันค่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์นะว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีธนูหน่อยสิเขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูคะ การเริ่มต้น เหมือนประมาณที่ว่า เขาก็ยังอยากเริ่มต้นกับคุณนะ หกกระทาใจเขาก็อยาก เอาชนะดูไพ่แบบ Temperance อยากเริ่มต้นใหม่อ่ะ คือความรู้สึกเขารู้สึกมันดาวอ่ะไพ่ Judgment ถึงตัวเขาอ่ะคิดว่าเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆแต่ ใจเขายังอยู่ตรงเนี้ย คือตัวอยากไปแล้วแต่ใจยังอยู่ที่ชาวราศีธนูอยู่ค่ะด้วยความที่3ดาบอ่ะมันมีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ไม่แน่ใจนะในสิ่งที่ไพ่ออกมาคนรักของคุณอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเหมือนประมาณที่ คนรักของคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ด้วยความที่3กระทาค่ะ เขาก็รอจังหวะรอวางแผนในชีวิตอะ Wheel of Fortune ไพ่บอกนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะพังจริงในเรื่องบุคคลที่3จริงแต่ไพ่ Judgment ไพ่ Wheel of Fortune เหมือนเขาก็ยังอยากที่จะไปกับคุณต่อก็คือเหมือนประมาณเขากำลังคิดอยู่แหละว่าจะเอายังไงต่อจะไปต่อหรือควรหยุดหรือเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆดีไหม ถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ ยังรักแหละ ใจก็ยังห่วงหาแต่เหมือนเขาอยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องอยากทำอะไรให้มันชัดเจน ก็คือมีการได้พูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ว่าจริงๆเราจะยังไปต่อกันไหมก็มีโอกาสที่แนวโน้มที่คุณจะได้พูดคุยกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ว่ายังเป็นครอบครัวกันต่อได้ไหมหรือถ้าไปไม่ได้ไพ่บอกว่า The Fool ค่ะไพ่ก็ยังบอกว่าเหมือนอาจจะปล่อยแกไปก็ได้ Wheel of Fortune ค่ะยังอยากที่จะ มีความเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่อีกก็คือยังอยากที่จะไปแหละแต่ด้วยความที่ห่วงหน้าห่วงหลังอ่ะ ห่วงทั้งคนรักเก่าห่วงทั้งคนรักใหม่อะค่ะดูจากไพ่แล้วเขามีโอกาสที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะถ้าจากไพ่มันมีบุคคลที่3ไพ่ The Lover เห็นไหมไพ่เรียงเลยคือเขาอาจจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ด้วยความที่แบบว่า Justice อะ เขาอยากทำอะไรให้มันถูกต้องและชัดเจนใจเขาอะอยากเดินหน้าต่อ แต่หัวใจเขาอยู่ที่คุณอยู่เลยชาวราศีธนู ก็คือพูดง่ายๆยังห่วงคนหลังห่วงคนรักเก่า แต่อยากไปกับคนรักใหม่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลค่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนค่ะ ค่ะมาดูนะคะว่าแนวโน้มอนาคตข้างหน้าเป็นยังไง2ถ้วยค่ะ คือความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อไพ่เดอะชาร์ลอตเนี่ย ยังไปกันได้ต่อแต่ด้วยความที่เขาอาจจะสับสนกับตัวเองอยู่ค่ะว่าจะเอายังไงดี แต่ดูแล้วอ่ะเขาจะพยายามกับคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามนะคะ3ดาบมันมีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จริงนะมันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะไปไม่ได้ต่อแต่มันก็มีความอึดอัดอยู่ในตัวด้วยความที่แบบว่า2ดาบอะชาวราศีธนูก็คิดเหมือนกันอยากจะไปเริ่มสิ่งใหม่ดีไหมหรือเริ่มสิ่งเก่า เริ่มอยู่กับคนรักเก่าดีไหมอะไรประมาณนี้คือช่วงนี้ชาวราศีธนูก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาเยอะเหมือนกันอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็เป็นไปได้ค่ะแต่ด้วยความที่คุณจะต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะเอาแบบไหนเพราะการที่คุณมันมีการ มี The Emperor ค่ะ The Empress โทษทีค่ะเหมือนประมาณที่ว่า คุณอยู่ด้วยตนเองก็ได้อะคุณมีความสุขมากกว่าเพราะว่าการที่แบบว่าตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัดใจมากคุณไม่รู้จะ ทำยังไงดีอะกับความสัมพันธ์นี้รักก็รักแหละแต่ ถ้า รักแล้วมันเป็นทุกข์ คุณก็คิดเหมือนกันว่าคุณควรที่จะไป ข้างหน้าต่อดีไหมเพราะจริงๆคุณก็มีคนเข้ามาหาคุณเยอะเหมือนกันนะชาวราศีธนูเพราะคุณเป็นคนที่แบบว่า มีความเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณรู้สึกแบบ เหมือนกลัวกับ ความรักครั้งใหม่ว่ามันจะดีไหม มันอาจจะเป็นช่วงขณะหนึ่งที่คุณรู้สึกเบื่อจังไม่อยากจะมีความรักละคือแบบอยากอยู่เงียบๆอยู่แบบโสดไปเลยดีไหม ไพ่บอกว่า3เหรียญค่ะ จริงๆอ่ะคนรักของคุณนะยังมีความพยายามที่จะเข้าหาคุณเหมือนไม่ปล่อยนะถ้าจากไพ่มันก็ไม่ได้เป็นการเลิกกันอะดูจากไพ่มันก็เหมือนพยายามแต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะโกรธเหมือนกันกับการที่คุณได้รับรู้ในเรื่องของที่เขามีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่3เหรียญค่ะเขาก็พยายามที่จะพูดนะให้คำมั่นคำสัญญากับคุณน่ะ แต่ด้วยความที่เขาก็ยังไม่รู้ใจตัวเองว่าเขาต้องการสิ่งไหนนะถ้าจากไพ่ คุณรู้สึกเบื่อมากที่จะต้องมาเจออะไรแบบเดิมๆซ้ำๆเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ใจคุณก็คิดว่าทำไมความรักของคุณคุณจะเจอสิ่งดีๆกว่านี้ไม่ได้อีกหรอนะถ้าจากไพ่มันเหมือนประมาณที่ว่าปิดหูปิดตาตัวเองเลยจะดีไหมแล้วคบต่อ หรือจะอยู่แบบ เป็นโสด แล้วก็ทำแต่งานหาแต่เงินเพื่อให้ตัวเองแบบดีขึ้นแล้วความรักเอาไว้ที่หลังอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่า คือคุณยังไม่ได้เลิกกันหรอกนะเขายังดึงคุณไว้อยู่นะชาวราศีธนู อาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ที่ผ่านการแต่งงานมานะคะชาวราศีกันกรกฎค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับ ชาวราศีธนูค่ะ คุณรักตัวเองได้แล้วเนาะถ้าจากไพ่ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะคิดได้และมีการตัดสินใจของคุณเองได้เพราะดูจากไพ่แล้วคุณเริ่มจะแข็งใส่กับคนรักแล้วคือเหมือนคุณอาจจะไม่ให้เขาเข้ามาในอาณาเขตของคุณน่ะเหมือนประมาณที่ว่าคุณจะใจแข็งแล้วล่ะจะมีการตัดสินใจไพ่บอกว่าแนวโน้มอ่ะคุณอาจจะได้พักใจเห็นไหมไปหาที่เงียบๆอยู่แล้วแบบ กลับมานั่งเสียใจคนเดียวเหมือนคนที่แบบ ซ่อมแซมจิตใจตัวเองก่อน นะถ้าจากไพ่ ซ่อมแซมได้ค่ะแต่คุณต้องซ่อมแซมให้ตัวเองเป็นพลังบวกอย่าให้ลบเด็ดขาดนะคะแล้วคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆค่ะแต่ถ้าคุณทำให้พลังงานคุณลบลบลบการงานการเงินทุกๆอย่างคุณจะ เป็นลบหมดจะแย่หมดนะคะ มาดูให้กับคนรักเก่าดีกว่านะ สำหรับคนรักเก่าค่ะ ชาวราศีธนูจะเป็นในรูปแบบไหนคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีธนูค่ะคนรักเก่า ไพ่บอกว่าไพ่เดทความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเพิ่งจบหรือเปล่าไพ่เดอะชาร์ลอตค่ะ10ถ้วย คุณอาจจะเป็นครอบครัวกันมาอยู่แล้วเนาะ มันเลยเหมือนประมาณที่ว่าจบจริงแต่ยังแบบเหมือนต้องมาสื่อสารในเรื่องของการที่ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวนี้แหละ หรือคุณมีลูกด้วยกันน่ะหรืออาจจะมี พวกสุนัขหรือ สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเหมือนจะต้องสื่อสารและติดต่อกันอยู่แต่ด้วยความที่ว่าเจ็ดดาบเขาคอยส่องคอยดูคุณอยู่นะว่าคุณเป็นไงบ้างแต่ดูเหมือนคุณก็ป้องกันตัวเองไว้ดีทีเดียวค่ะเห็นไหมลายล้อมไว้หมดเลยอ่ะก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณก็ไม่ให้เขาเข้ามาในอาณาเขตอ่ะในส่วนตัวของคุณนะ แล้วจากไพ่มันเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะคุณอยากจะแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย คือเหมือนประมาณที่ว่าปัญหาที่มีมาเรื่อยๆเนี่ย คุณอยากจะแก้ไขให้มันจบอ่ะให้มันจบไปซะนะ แล้วถ้าจากไพ่ก็เหมือนคุณก็คุยนะคุณก็พูดคุยได้คุณคุยได้เรื่อยๆค่ะแต่คุณก็ไม่ได้แบบ จะต้องจริงจังอะไรมากทีเดียว ไพ่หนึ่งดาบ คุณคิดว่าคุณจะตัดจบ คุณจะตัดจบคุณจะตัดสินใจแล้วในเรื่องของครอบครัวจากที่เป็นครอบครัวคุณคิดว่าคุณจะตัดจบก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะมีไพ่พาขึ้นมาค่ะคุณอาจจะทำบุญร่วมกันไว้หรืออาจจะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เจอสิ่งใหม่ๆหรือเปล่าหรืออาจจะขอพรให้เขากลับมานะคะเพราะมีไพ่พาขึ้นมา ว่าคุณจะต้องทำยังไง Hierophant ใจคุณก็ยังรักเขาอยู่นะชาวราศีธนูแต่มันมีจุดบกพร่องที่มันแบบ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้อะ8ดาบค่ะ ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนจะไปกัน ต่อยากนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนไม่มีตัวช่วยอะไรได้เลยในความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนประมาณที่คุณตัดจบแล้วคุณก็หนีที่จะไปพักร่างคนเดียวหนีที่จะไปพักใจคนเดียวหนีที่จะแบบ เรื่องราวดีๆที่มันอยู่ต่อหน้าคุณอยากจะหันหลังไปให้เลยอ่ะเหมือน ไม่อยากจะอะไรแล้วแต่ไพ่ก็บอกว่าคุณก็จะเคลียร์ปัญหาในที่นี้ก็คือจะให้มันจบอ่ะ ไพ่บอกว่าคุณก็มีอีโก้เหมือนกันนะตัวเขาก็มีอีโก้ค่ะ แต่เขาคอยส่องคอยดูคุณอยู่นะ ด้วยความที่เขาก็ทำอะไรลับหลังคุณด้วยแหละ มันเป็นรักที่มันเป็นรักสามเศร้าไพ่บอกว่าคุณเห็นไหมคิงถือดาบมันเป็นการตัดสินใจที่คุณเด็ดขาดแล้วค่ะมีทั้งหนึ่งดาบมันเป็นการที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้คือคุณอาจจะโกรธเขามากแหละดูจากไพ่คือคุณแบบแข็งใส่เขามากทีเดียวค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภเมถุนกรกฎค่ะแล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าขอโทษทีค่ะคนรักเก่าคุณคิดยังไงกับชาวราศีธนูคะ เขายังห่วงยังกักอะยังเป็นห่วงคุณด้วย ยังกักคุณอยู่อะถ้าจากไพ่นะคะ9เหรียญเขายังอยากไปต่อกับคุณนะคะ คือเหมือนประมาณที่เขาคิดได้อะว่าเวลาที่อยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขที่สุดแล้วอะ ไพ่บอกว่าเขาอยากเจอคุณค่ะ มีแนวโน้มที่จะได้เจอได้นัดหมายและเจอกันนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะไพ่ The Chariot ค่ะไพ่ The Chariot ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ได้เจอกันมีเกณฑ์ที่เขาจะวนมาหาคุณแหละแต่ในที่นี้มันเหมือนประมาณที่ว่าอาจจะไม่ได้คืนดีเพราะไพ่นี้เปิดมาตั้งแต่แรกไม่มีการคืนดีนะอาจจะมีการที่อาจจะเจอได้ปุ๊บปั๊บ หรือคุณอาจจะไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแล้วไปเจอเขากระทันหันนะ หรืออาจจะมีการนัดหมายแบบกระทันหันอยากเจอ สามกระทาค่ะ เขาก็รอหวังนะถ้าแนวโน้มอนาคตข้างหน้าถ้าคุณยังไม่มีใครคุณ ยังรอเขาอยู่เขาก็ยอมที่จะเปิดใจที่จะรอคุณเหมือนกัน นะคะประมาณที่ว่าเขาขอคบคนใหม่ดูเหมือนเห็นแก่ตัวเนาะ ด้วยความที่7ถ้วยอ่ะ คนที่เขาคบอยู่ยังไม่โอเคค่ะชาวราศีธนูเขารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคอ่ะเขาคิดว่าคุณโอเคกว่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนดีที่สุดแล้วค่ะถ้าจากไพ่นะ เขาอาจจะทำบุญกับคุณไว้แล้วมันเลยแบบเหมือน ผลบุญที่คุณกับเขาได้ทำไว้มันแบบสะท้อนหาเขาอะค่ะ และด้วยความที่ก้าวกระถางเขาก็ไม่รู้สึกเขารู้สึกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหม เหมือนมีแบบ ไม้กั้นไว้ล้อมหมดเลยอะเขาจะเดินก้าวออกมาหาคุณก็ยังเดินไม่ได้ ได้แต่แบบคอยแบบดูคุณอยู่ ห่างๆเนาะ แล้วไงต่อคะ Temperance ค่ะ เขาก็คอยดูการเปลี่ยนแปลงของคุณนะ เขาก็คอยดูว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมนะคะ เพราะดูจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่าเขาก็ยังโลเลอ่ะ เหมือนเป็นคนที่โลเล คนที่ลังเลว่า จะกลับมาหาคุณดีไหม หรือจะอยู่อย่างนี้ดีอ่ะ ก็คือยังไม่รู้ใจตัวเอง 100% ความรักความสัมพันธ์พูดเลย3ดาบ เขาก็รู้ตัวว่าเขาทำกับคุณนะ เป็นรักที่สามเศร้า นี่ไงไพ่ The Lover รักสามเศร้ามี3คน เขาอาจจะเคยให้คำมั่นคำสัญญาคุณไว้ มันก็เลยเหมือนตึงตาใจอยู่อย่างเงี้ย ไพ่ได้บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่เขาทั้งรักอะ และเสียใจกับการที่ ให้คุณออกไปจากชีวิต เขาทั้งเสียใจทั้งแบบ ไม่โอเคด้วยแหละ ไพ่บอก The Hangman ค่ะ เขาคิดมากคิดหนักเหมือนกัน เขาเสียใจอยู่เหมือนกันนะ กับการที่คุณได้ออกไปจากชีวิตเขา เขาก็เจ็บมากค่ะ เห็นไหม10ดาบ เขาเจ็บนะ เลิกทั้งที่ยังรักอยู่ ทั้งเจ็บมากค่ะ คือเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์เขาก็ไม่เคยสมหวังอะไรเลย ทั้งที่มีคนใหม่แล้วก็ยังไม่โอเคค่ะ เพราะมี7ถ้วย มันเหมือนประมาณที่ว่า คบไปอย่างนั้นแหละประมาณนี้ เพราะไม่แน่ใจว่าชาวราศีธนูอาจจะทำกับเขาว่าเยอะ มันเลยบวกกับการที่ว่าเจ็บมาก มี10ดาบ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะ เมถุน ธนู กรกฎค่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของชาวราศีธนูค่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะ2ดาบ 6เหรียญ The Hangman ค่ะ คือตัวเขาก็ลังเลเหมือนกันอะความรักความสัมพันธ์นี้ คุณก็คิดมาก คุณคิดว่าคุณได้เสียของรักไปแล้ว แต่ใจคุณก็คิดเหมือนกัน ว่าคุณก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน ก็คือเหมือนบอกตัวเองได้อะ คือเหมือนคุณพยายามที่จะแบบดูแลตัวเอง พยายามให้ดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ 6เหรียญคุณก็ยังมีการติดต่อและพูดคุยนะ ด้วยความที่2ดาบอ่ะเขามาทำให้คุณหวั่นไหวเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีจะเดินหน้าต่อหรือว่าถอยหลังดีไพ่ Justice ค่ะคุณคิดถึงความถูกต้องความชัดเจนคุณต้องการความชัดเจนและความถูกต้องค่ะ เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะเรียกร้องความสนใจให้เขาเห็นอยู่เนาะพยายามโพสให้เขาเห็นค่ะ สองถ้วยค่ะคุณก็ดูรู้สึกว่าคุณก็ชอบเขาเหมือนกันน่ะ คุณยังรักอยู่แหละ แต่คิดว่าสิ่งที่ถูกต้องคือคุณควรที่จะปล่อยเขาถ้าจากไพ่นะปัญหามันมีมาตลอดแหละ อยากจะกลับก็อยากจะกลับนะอยากจะวนมาหากันก็อยากจะวนแต่ไพ่บอกว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ได้พูดคุยได้สื่อสาร ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของไปแล้วมีคู่ครองไปแล้วนะ ก็คือจากไพ่แนะนำว่าให้คุณดูแลตัวเองให้คุณ ดูแลตัวเองในที่นี้ก็คือพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะให้สวยให้หล่อให้ดูมีเสน่ห์นะคะในการ ใช้ชีวิตประจำวันเพราะมีไพ่บอกว่า7ถ้วยจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแต่ยังไม่ถูกใจคุณหรอกดูจากไพ่นะ เขายังมีการวนมาหาคุณแหละแต่ในที่เนี้ยจะวนกลับมาในเรื่องของคำพูดมาพูดคุยมากกว่าค่ะ นะ รักก็รักอยู่แหละ แต่ก็เขาก็ไม่รู้จะกลับมาหาคุณในรูปแบบไหนดีในความรู้สึกนี้ เพราะเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีตุลค่ะแล้วก็ราศีเมษ อาจจะเป็น พ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และดูดีค่ะคนคนนี้นะ มาดูไพ่แนะนำดีกว่าค่ะสำหรับคนรักเก่าค่ะไพ่แนะนำให้กับคนรักเก่าด้วยค่ะ ว้าวไพ่บอกว่าตอนนี้คุณเป็นอิสระ คุณจะเลือกสิ่งไหนก็ได้ค่ะ คือตอนนี้คุณยังไม่อยากจริงจังกับใครทั้งนั้นเพราะว่าเหมือนคนที่แบบว่าเพิ่งอกหักอ่ะ ไพ่บอกว่าการให้อภัยดีที่สุดให้อภัยในที่นี้คุณก็อโหสิกรรมให้เขาเนาะกับการที่เขาทำกับคุณค่ะ ต่อไปนี้คุณจะไม่กลัวอะไรแล้วคุณจะเดินหน้าต่อดูจากไพ่แล้วก็คือหาอะไรทำค่ะจะได้ไม่ต้องเครียดเนาะถ้าจากไพ่ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ